ถ้าถามว่าขอบเขตที่ดีสำคัญอย่างไรเนี่ยก็คงต้องบอกว่ามันช่วยสร้างความเคารพซึ่งกันและกันเพราะการกำหนดขอบเขตจะช่วยให้เราและอีกฝ่ายรู้ว่าแต่ละคนคาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นี้นะครับแต่ละความสัมพันธ์จะมีกำหนดขอบเขตที่แตกต่างกันออกไปพ่อแม่ก็แบบนึงเจ้านายก็จะอีกแบบนึงพี่น้องก็แบบนึงเพื่อนก็แบบนึงคนรักก็แบบนึงนอกจากนี้ในการแสดงเรื่องอารมณ์ก็ต่างกันบางอย่างเนี่ยในในครอบครัวเราพูดได้เราแสดงอารมณ์เรื่องนี้ได้แต่กับเฮ้ยที่ทำงานไม่ได้นะมันอาจจะเกิดความยุ่งยากได้แล้วเขาก็ไม่เข้าใจเพราะว่าแต่ละครอบครัวก็มีวัฒนธรรมบางอย่างที่โอเคที่บ้าน แต่ไม่โอเคนะถ้าไปทำแบบนี้ที่ทำงานอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยขอบเขตเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันตัวอย่างของการมีขอบเขตของความสัมพันธ์ที่ดี นะฮะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเนี่ยนะฮะเช่นหนึ่งถามความเห็นชอบของกันและกันเสมอว่าเอ๊ะแบบนี้โอเคหรือเปล่านะครับสองแสดงความรู้สึกขอบคุณให้กัน เมื่อมีการทำอะไรให้กันนะครับ สามคือคำนึงถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งสี่คือให้พื้นที่อิสระและไม่ไม่ยึดติดกันมากจนเกินไปไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับ แล้วก็ห้าเนี่ยอันนี้สำคัญมากเคารพในความแตกต่างทางความคิดมุมมองความรู้สึกและความเชื่อ นะฮะไอ้ไอ้ข้อนี้แหละไอ้ข้อห้าเนี่ยจะเป็นตัวที่มีปัญหากันเยอะนะฮะเพราะว่าเราอ่ะชอบบางทีอ่ะเราก็บางทีเราก็เป็นคนไปบงการชีวิตคนอื่นเหมือนกันโดยไม่รู้ตัวคือเราเราเอาความคิดเราไปใส่หัวคนอื่น นะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่าการกำหนดขอบเขตจะสำคัญแต่เราก็ต้องรู้จักความพอดีเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดเราตั้งขอบเขตแบบเข้มงวดจนเกินไปนะฮะก็อาจจะทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าเราเข้าถึงยากและอาจจะค่อยๆถอยห่างออกไปวิธีการสร้างขอบเขตให้มีให้ตัวเองมีความสุขเนี่ยนะฮะมีสองวิธีที่อยากจะชวนคุยกันในวันนี้นะครับวิธีที่หนึ่งเนี่ยคือทำความเข้าใจว่าเรา ต้องการอะไรในความสัมพันธ์นั้นๆเนี่ยสถานะของเราคืออะไรนะฮะถ้าเราไม่รู้เราต้องการอะไรก็คงจะเป็นเรื่องยากที่จะให้คนอื่นเข้ามาตอบสนองความต้องการของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราควรทำก็คือว่าให้ลองคิดแล้วก็พิจารณาดูว่าอะไรคือความเชื่อ value ค่านิยมของเรานะฮะเรื่องที่สองคือการพูดตรงๆครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พูดเหมือนจะง่ายแต่ทำยากความชัดเจนตรงไปตรงมาเนี่ยสำคัญจริงๆในเรื่องของการกำหนดขอบเขตเมื่อเรารู้ความต้องการตัวเองแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจความต้องการของคนอื่นด้วยนะครับเพราะเราไม่ได้อยู่บนโลกคนเดียวและเราไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลนะฮะเมื่อเรามีขอบเขตระหว่างกันก็เป็นไปได้ว่าสถานการณ์ของเราเนี่ยมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นอยู่แล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถปฏิบัติได้ตลอดเวลานะฮะบางทีก็ต้องบางทีเขาก็ลืมบ้างบางทีเขาก็ล้ำเขตบ้างเราก็ต้องใจเย็นแล้วก็มีความหนักแน่นในสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วก็คอยเตือนเขาอย่างสุภาพในขณะเดียวกันเราก็ต้องระวังการไปก้าวล้ำขอบเขตผู้อื่นเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัวคนรักเพื่อนร่วมงานหรือคนอื่นๆนะครับถ้าเราต้องเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของกันและกันแล้วเนี่ยการรู้จักเคารพ boundary หรือว่าขอบเขต ของแต่ละคนเป็นสิ่งที่ดีมากสุดท้ายจะทำให้เรามีชีวิตที่มีความสุขและอีกฝั่งหนึ่งก็มีความสุขเช่นเดียวกันนะครับ